ลงเดชอีก โอ้โหขายดีครับบุญผ่องชั่วโมงนี้ ไอ้จับ อุตรดิตถ์กับตากครับ ชก มา แดงเหนียวครับ น้ำเงินหนักครับ แดงเหนียวน้ำเงินหนัก ปักหล่นไม่หล่น ชก ไอ้จับ โอ้โหวันนี้คู่นี้เนี่ย เรียกว่าโจทย์ฐานเลยครับ มาตั้งแต่สายเชียงใหม่ จนถึงนครสวรรค์นะครับที่มากันวันนี้ เพราะไอ้สามสี่คู่ท้ายนี่แหละครับ ปัก ถีบ โอ้โห ชอบ นะครับจัดมวยที่เคยเห็นเนี่ย ก็กล้าเล่นกล้าใส่นี่แหละครับ ไม่มีอะไรเจอะ ปัก ปักปัก รวบลัดล็อกเกาะ ชก ชก มาช่วงหลังสดจริงๆครับน้ำเงิน แต่แดงก็ไม่ต้องถามครับ มาเก๋าสุดๆ โอ้โหคู่นี้ไม่ต้องต่อไม่ต้องรองครับชอบไหนก็ใส่ดีกว่า ใจน้องใจพี่ใจพี่ใจน้องแต่ถ้าน้องไม่กลัวพี่เลยจะขึ้น สดบดเก๋าหรือเก๋าจะยาวสดครับ ท่านผู้ชม มา ไปจับ ไปจับ มารอบดึก มีโอกาสครับฟ้าฝนเพราะเข้าตั้งแต่ตากจนถึง สวรรคโลกครับ อุติดเราจะโดนบางส่วนครับ รวบจับขวางเพชรยอดดอยบุญผ่องเน็บ ชก ลัดลอกเกาะเสียเพชรยอดทางด้านบุญผ่องเพชรยอดดอย สดกับเก่าอะครับ คิดเอาแค่นั้นเอง ออกโจ๊กโอ้โห ยกสอง โอ้โหขอบคุณครับ ที่เชื่อมั่นในความ มาตรฐานของทีมงานเพื่อจะต้องเหนือและเอบังตรัง จับ ปัก ขอบคุณจากกิจอิสริครับอุตรดิตถ์ออนไลน์
เดินหวดขาใกล้ๆ
ถ่ายทอดสดให้เราได้ชมกัน
เร็วเร็วเร็ว
ทุกสนามครับ ปักโอ้โห
เย็บเย็บแล้วหวดขาเร็วเร็ว
เพชรยอดดอย จับขจับปักเพชรยอดดอยจอจอ ปักเพชรยอดดอยเฮ้ยปักปัก โอ้โห อย่างธนูเวลาบอกครับ เกิดจะไหลไม่ไข่ปู เสียบแทง รวบจับลัดล็อกเกาะตีบุญทอง จับเพชรยอดดอยขวาเจาะ ปักเพชรยอดดอยเฮ้ย รวบจับ ลัดล็อกเกาะบุญทองเพชรยอดดอย มาใจน้อยใจพี่ จดกระเป๋า เอาแหลม เสียบบุญทองเพชรยอดดอยไม่สนอยู่แล้วครับ ป้าตีเพชรยอดดอยทำได้ทำได้พี่ ทำได้ทำได้ ไม่สนอยู่แล้วครับปากเพชรยอดดอย ปากเพชรยอดดอย ปากเพชรยอดดอยบุญทองเสียบ รวบจับดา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 ขวางตีบุญทองไล่แขนตีเพชรยอดดอยขวางกระแพงตั้งครับบุญทอง
ไม่ต้องปั๊มดิเย็บ
โอ้โหสุดๆ
ไม่ต้องปั๊มเลย
สับขวาครับเพชรยอดดอยสับต่างคนต่างสับสับเพชรยอดดอยสับเพชรยอดดอยเฮ้ยเสียเพชรยอดดอยบุญทอง รวบจับตีเพชรยอดดอยบุญทอง รวบตีเพชรยอดดอยบุญทองบุญทอง โอ้ใครจะกว่ากัน ใครจะใครยุบใครเยอะใครเยอะใครยุบใครเยอะใครเยอะใครเยอะ ตาต่อครับพี่น้อง มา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  จับปัก ซ้ายครับจากจังหวัดตากขวาเพชรยอดดอย เอาหาต่อครับ ปักบุญทองเพชรยอดดอยขวาหลุด โอ้โหสุดๆขนาดนี้ ได้อารมณ์เชียร์ปักบุญทอง ขยับหาต่อครับ โอ้โหปักจับเพชรยอดดอยไอ้ยา บุญทองเสียบจับเพชรยอดดอยจับเพชรยอดดอยจับเพชรยอดดอยจับไอ้ยา ไอ้ยา เลิกก่อนแน่ ยกสามครับ
เร็วเร็วเร็ว
ใครอาชีพใครบอก ใครอาชีพใครเสียอ้ำอาชีพเท่าไหร่
ไม่ใช่เร็ว
เสียยุ่ง เสียยุ่งไก่อาชีพแดงสองพัน โอ้โหขอบคุณน้องเต่า เอา สองพันบุญผ่องจากนายกวินัยและราษฎรคนบ้านเดียวกัน อาชีพสองพันปักปัก เทพ รวบจับเทพเสียบุญผ่อง เพชรยอดดอยบุญผ่องเพชรยอดดอยบุญผ่อง เทพเพชรยอดดอยบุญผ่องจากเพชรยอดดอยเสียบุญผ่อง โอ้โห หวังโป่งครับ เก่งอาชีพน้ำเงิน แดงเป็นสามพันบุญผ่องเก่งทุเรียนอีกหนึ่งพันเป็นสามพัน ไปจับปับ เฮ้ เทพจับเสียบ เออเสียบเดินทองเพชรยอดดอย เดินทองเพชรยอดดอยเดินทองทองเท มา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 จับ ปากเพชรเอาบุญทองเพชรยอดดอยขวาบุญทองจัดไป แล้วต่อแม่ซ้ายเพชรยอดดอยขวาบุญทอง ให้จับให้จับ นายกไก่บอกเอาไปสองพันไอ้น้องรัก เฮ้รวบจับ ตีบุญทอง ขยับขยับเพชรยอดดอยเพชรยอดดอยบุญทอง แย่ โอ้โหสุดๆโอ้โห ขออนุญาต เอาเข้ามุมโน้นเข้ามุมขาวฝั่งโน้น จัดไป โอ้โหสุดๆครับ งานบวชลูกชายผู้พันเก่ง สุดๆจัดไปจัดไป ปับปับรวบจับรัดล้อเกาะ เทพเดินทองเดินทองเพชรยอดดอยเดินทองเอาแล้วครับ ปับปับ ไอ้เท่าสารพัดยิ่งจัดไปจับ เพชรยอดดอยที่เอาเดินทองเดินทองเดินทองเพชรยอดดอยเดินทอง จัดไปพวกเราปากเพชรยอดดอยเพชรยอดดอย เอ๊ะ มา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 ขยุบขยับขยับขยับขยุบขยับขยับขยับ ปากเดินทอง เอารวบตีเพชรยอดดอยเพชรยอดดอย เอ๊ะ สุดสุด โอ้โห ขยับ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  ปากเพชรยอดดอยเดินทอง โอ้โหปากเดินทอง เพชรเดินทอง เอาเดินทองเพชรยอดดอยเดินทองเอาไล่แขนดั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 นเพชรยอดดอยเดินทองเพชรยอดดอย ไอ้จ้า ครับ วันนี้ขอบคุณครับ ทั้งปู่ทั้งย่าทั้งตาทั้งยาย ของพนาค สุดยอดครับวันนี้ครอบครัวของ อินทรัพย์แล้วก็ อ่อนยันครับ ยกสี่ โอ้โหยังไม่รู้จะจบยังไงครับ ดูกันไปเชียร์กันไป จับมาหาครับ เพชรยอดดอยปับ จับ ปับปับเพชรยอดดอยเสียบ ตีเพชรยอดดอยปืนทองสับกับเสียบ ตีบุญทอง เหือสับเพชรยอดดอยสับบุญทอง โอ้โหใครจะมาคุ้นสับเพชรยอดดอยขวาบุญทอง มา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  ตับบุญทอง บุญทอง เพชรยอดดอยเสียบบุญทอง ไอ้ยา โอ้โห จับตามมาต่อครับ เฮ้ย ตาขวาจอถีบ ปับสับเพชรยอดดอยบุญทอง เสียบเพชรยอดดอยบุญทองใครยุบใครย่อใครย่อใครหมดออกขวางตามดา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 เสียบเพชรยอดดอยบุญทอง ไอ้ยา มา มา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 ตามต่อ สุดสุด สุดสุดครับพวกเรา ให้จับ ขยับ สับกับเสียบหัวเสียบบุญทอง ตีเพชรยอดดอยบุญทอง โอ้โหเกิดตีบุญทอง ไอ้ยา สุดยอดจริงๆครับ ให้จับ โอ้โห ให้จับตาต่อ เพชรยอดดอย เข้าหาครับ ครับ ครับ ปัก ปักแทงไอ้ยา โอ้โห มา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 ปักปักปัก เร็วครับ ครับ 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 ปักเอาเพชรยอดดอยบุญทอง บุญทองเพชรยอดดอยเพชรยอดดอยบุญทองบุญทอง บุญทอง โอ้โห โอ้โห เหนียวครับ ถ้าตามไม่รู้รอยครับ หนึ่งหมื่นเพชรยอดดอย หนึ่งหมื่น ปักปักหนึ่งหมื่นเพชรยอดดอย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยปัก หนึ่งหมื่น เฮ้ย เอ มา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 หนึ่งหมื่น ให้เวลาเต็มที่ ขยับ ขยับ ปัก เฮ้ เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้ เร็ว รถไฟ รถเร็วด้วยสปีดเตอร์ด้วย ไอ้จับเพิ่มปากปากเสียบเสียบปาก เฮ้ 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 มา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  จับ จับ เร็วชัก หนึ่งหมื่น ถีบ เสียบ ยกสุดท้ายครับโอ้โห ท่านผู้ชมครับขอเสียงปรบมือนะครับนี่ภาพสวยงามมากครับ โอ้โหภาพสวยงามมากครับ โอ้สุดยอด เป็นภาพที่สวยงามมาก และใบหนึ่งใบสองครับ และใบสุดท้ายครับ โอ้โห สุดยอดสุดยอดขอบคุณ ขอบคุณนักมวยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคครับป๋าโอเคโอเค โอเคครับป๋าครับโอเค